สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นรัฐบาลวันที่ 16 นำแม่มิลาพี่น้อง อันนี้ของรางวัลที่ 1 นะจ๊ะเด้อ ของวันที่ 1 เดือน 12 เพิ่นออก 843 บน 61 ล่างเนาะจ้ะเนาะ สูตรคำนวณล่างบ่เข้านะจ๊ะเด้อ ของเพิ่นออก 843 ยังมีผู้จัดได้เด้อจ้ะเด้อ พี่น้องทางกรุงเทพฯคือเก่งแต่ว่า เพิ่นสิจัดตรงนี้เนาะ เพิ่นสิหมุนหน้าหมุนหลังอยู่เนี่ย เพิ่นก็สิตัดออกตัวหนึ่งเนาะ คันมันชนกันอยู่แบบนี้ แบบว่าหลัก 10 หลักหน่วยเป็นตัวเดียวกัน เพิ่นก็สิตัดถิ่ม เพิ่นก็สิหมุนเอาในนี้ได้สามตัวตรงแม่ เพราะว่า 843 แต่ของแม่มิลาเป็น 34 นะจ๊ะเด้อ จุดนี้จัดมาไว้ ตัวชอบก็คือจัดไว้ในสี่คู่นี่ เข้า 43 เนาะ ของแม่มิลาเป็น 34 วิ่งรูดที่ 3 วิ่งรูดบนล่างจ้ะ เข้าที่ 3 เนาะจ้ะเนาะ สูตรคำนวณล่างบ่เข้า เพิ่นออก 61 ของแม่มิลาบ่มี เข้า 34 43 ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ เป็นตัวกลับจ้ะ เอามาลุ้นต่อของวันที่ 16 เดือน 12 จ้ะ เลขออกมาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง เอาลุ้นเบิ่ง เดี๋ยวจะวิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ <laughs> ติ่งกระดาษดูลายกันเลย เลขเพิ่นออกมาจั่งซี้ สูตรคำนวณบนหลัก 10 หลักหน่วยจ้ะ หลัก 10 ได้ 7 ได้ 3 ได้ 4 หลักหน่วยได้ 9 ได้ 0 ได้ 1 ว่าซั่น สูตรคำนวณล่างหลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ชนได้ 6 ได้ 7 หลักหน่วยได้ 8 9 0 จับคู่จ้ะ เอา แม่มิลาลืมเขียนลงไว้ให้ บนได้ 7 ได้ 3 ได้ 4 หลัก 10 ได้จ้ะเด้อ ได้ 7 ถ้าตรงนี้ได้ 7 ตรงนี้จะได้ 3 ได้ 4 จ้ะ หลักหน่วยได้ 9 ได้ 0 ได้ 1 ได้ 9 ได้ 0 ได้ 1 เป็นหลักหน่วย สูตรคำนวณบนนะจ๊ะเด้อ สูตรคำนวณบน จับคู่ 79 39 เป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะ 30 40 30 40 แม่มิลาจับไว้ให้สี่คู่ ตัวชอบคือ 30 กับ 40 ล่ะจ้ะ เบิ่งจะมาบ่เนาะจ้ะเนาะ วิ่งรูดบนล่างจ้ะ วิ่งรูดบนล่าง <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง คอแสบคอ <laughs> ที่ 7 แล้วจ้ะเด้อ ชนกันอยู่ที่ 7 บนและล่าง แม่มิลาจัด 7 ลงไว้ให้ 7 กับ 0 จ้ะ สูตรคำนวณล่างจ้ะ หลัก 10 ได้ 6 ได้ 7 ว่าซั่น ได้ 6 ได้ 7 เป็นหลัก 10 หลักหน่วยได้ 8 9 0 8 9 0 ก็สิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง ลุ้นเบิ่งของวันที่ 16 เดือน 12 เนาะจ้ะเนาะ บ่มักเฮากะผ่าน แต่ว่าจุดนี้งาม ตัดถิ่มแบบนี้ 68 69 60 78 79 70 พะนะ เอา 69 60 ตัวชอบจ้ะ 78 79 ตัวเดียวกัน ชนกันอยู่แบบนี้พี่น้อง สังเกตเบิ่งเลข 79 70 ว่าซั่น 79 70 70 69 60 78 ลุ้นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ของรัฐบาล เป็นเลขปิงปองอยู่ที่ดวงเฮาล่ะจ้ะพี่น้อง ใกล้ๆ มื้อถ้าบ่ยาก ถ้าฝันได้ตัวเลขก็จะเอาลงให้พี่น้องเด้อจ้ะเด้อ ก็เอาเลขธูปลงให้เนาะจ้ะเนาะ เอาประมาณนี้จ้า ขอเฮงปังปังเรื่อยๆ เจอกันในคลิปต่อไป พี่น้องชมฮานอยเป็นก็เข้าไปชมฮานอย เข้าทุกวันปังทุกมื้อ ลาวสตาร์ ลาวพัฒนา แม่ลาลงให้ทุกวันล่ะจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้จ้า รวยๆ กันทุกงวด ผู้ใดฝันแม่นฝันหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้แม่มิลาได้ลุ้นนำนี่เด้อจ้ะเด้อ แม่มิลาชอบเลขความฝันมากกว่า ใกล้ๆ มื้อก่อนเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้จ้า รวยๆ กันทุกงวด สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า